สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวสหกรณ์โรงเรียนแล้วนะคะ แล้วเราก็เรียนเชิญครู พวงรัตน์ศรีหาชัยมารีวิวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูขนมของกินข้างในสหกรณ์เลยนะคะ
เอาเกมมาทำ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็น
คืออะไรบ้างคะ
สลัดโรลใช่ไหม
ใส่
อร่อยนะคะ สำหรับมื้อเช้าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ครูชอบมากตอนเช้า เพราะว่ามันง่ายมันสะดวกแล้วก็ที่สหกรณ์เราก็จะมีบริการพริกไทยแล้วก็ซอสแล้วก็ช้อนถ้วย มันสะดวกราคาไม่ต่างกับไข่ดิบ แทนที่เราจะต้องไปต้มเสียเวลาเสียแก๊สเปลืองแก๊สที่บ้านเราก็มาซื้อที่สหกรณ์แล้วก็ยังได้อุดหนุนสหกรณ์ของเราด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรอีกลูก
ใช่ค่ะ แซนด์วิช
แซนด์วิชอ่าเห็นน้องๆชอบทานกัน แล้วก็มีอะไรคะ
ขนม
ขนมจีบมีมันนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการลดแป้ง อันนี้จะจะเป็นแบบไขมันดีนะคะ ก็จะช่วยคุมน้ำหนักด้วยเนาะที่ที่ครูชอบทานเนาะอ่าแล้วมีขนมขบเคี้ยวนะคะ แล้วมีอะไรอีกลูก
นี่ไงขนมมาม่าค่ะ
อ่ามีมาม่า มีขนมอ่าเป็นเจลลี่ใช่ไหมคะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีขนมที่พร้อมทานสำหรับนักเรียน พูดแล้วก็มาด้านนี้ก็จะเป็นพวกกิ๊บพวกโบพวกยางผูกผมเอ่อถุงเท้า เอ่อต่างๆ แป้งปากกาลิควิดแม้แต่ยาดมครูก็ซื้อที่นี่นะคะ เพราะเราก็เป็นบุคลากรในโรงเรียนก็ต้องอุดหนุนสหกรณ์โรงเรียนนี่ยาดมครูซื้อไปเพิ่งซื้อไปวันก่อนนะคะสี่สิบบาทค่ะอ่าราคาสี่สิบบาทจำราคาได้เนาะ
ประมาณกี่บาทคะ
โอเค
เอาไป
แล้วก็มา
นี่ค่ะไอติม
มีไอติม
ราคา
จะมีหลายรสนะคะ ก็จะมีสิบบาทห้าบาทแล้วแต่สะดวกเนาะมีหลายราคาให้เลือกสิบสองบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ชอบนะคะส่วนมากมีอยู่ช่วงหนึ่งครูจะติดเกือบทุกวันก็คือกินข้าวเสร็จก็จะมานี่เลยนะคะหลังๆมาก็น้ำหนักขึ้นก็เริ่มลดลดแล้วนะคะด้วยอายุเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็มีน้ำในตู้ใช่ไหมคะก็จะมีหลากหลายมีน้ำโอเอชิมีนมมีไมโลมีเอ่อน้ำต่างๆนะคะสะดวกไหมคะลูก
พูดต้อง สะดวก
สะดวกสำหรับนี้แล้วได้ยังได้อุดหนุนสหกรณ์
ใช่
เงินเงินก็เข้าโรงเรียนแล้วก็เวลาปีใหม่นะคะก็จะมีการเฉลี่ยแบบเหมือนให้โบนัสคืนลูกๆด้วยเท่าที่ครูทราบเนาะเป็นห้องนะคะอย่างก็ห้องละห้าร้อยให้นักเรียนได้มีความสุขเหมือนคืนกำไรให้ลูกค้านะคะมีอะไรอีกไหมคะลูก
นี่ค่ะตัวนี้
อ่าด้านนี้ก็จะเป็นมาม่ามีไอติมอีกอ่า
ติมแล้วก็มาม่า
อันนี้ก็สะดวกมี
อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว
ด้านนอกก็จะมีน้ำร้อนบริการใช่ไหมคะให้นักเรียนมีถังขยะเวลาแกะเสร็จก็ต้องใส่ขยะเพื่อเป็นการสร้างระเบียบวินัยให้นักเรียนด้วยโอเคเนาะมีอะไรอีกลูก ร้านน้ำ
ร้านน้ำมีร้านน้ำข้างนอก
ไปร้านน้ำเนาะ อ่ามา
วันนี้มีน้ำอะไรบ้างคะ
วันนี้มีน้ำอะไรบ้างต้องถามอ่า
คนขายแม่ค้าค่ะ
อ่าพี่คนขายของเรามีน้ำอะไรบ้างคะ
วันนี้มีน้ำ
เออ
โกโก้จ้า
โกโก้ ชาไทยแล้วก็
ชาไทย เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะคะ
มีกาแฟด้วยค่ะ
กาแฟ
ครูชอบกินน้ำอะไรคะ
ครูชอบกินอ่าน้ำชา
ชา
ใช่ค่ะครูชอบแต่ถ้าวันไหนมีลำไยครูก็จะเลือกลำไยมีตั้งแต่แก้วห้าบาทเนาะ
สามอย่าง
ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทจ้า
ห้าบาทสิบบาท นะคะ เด็กๆชอบหน้าร้อนยิ่งชื่นใจนะคะอันนี้ก็คือ เป็นเอ่อ สินค้าในโรงเรียนของเราที่นักเรียนอุดหนุนรวมทั้งคุณครูด้วยเนาะ
คิดเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครูฟองรัตน์มากเลยค่ะที่มาให้
ยินดีมาก
ที่มารีวิวให้วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากค่ะลูกขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ได้